สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง ช่วงนี้ถ้าใครเล่นแมพมวยหรือ Untitled Boxing ก็อาจสงสัยนะครับว่าทำไมคนในแมปถึงดูน้อย บางคนอาจสงสัยว่าทำไมบางคนจากที่เคยเล่นทุกวันกลับไม่ค่อยเล่น หรือแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับที่แต่ก่อนผมแทบจะ stream เกมนี้ทุกวัน ใครเข้ามาเล่นเกมเวลาไหนก็มักจะเจอผมเสมอ แต่ในปัจจุบันผมแทบจะไม่ค่อยเข้าไปเล่นเลยด้วยซ้ำบางคนอาจสงสัยว่าทำไมช่วงนี้เกมมันดูลื่นขึ้น ผู้พัฒนาเขาปรับระบบมาให้มันดีขึ้นแล้วหรอ แต่ที่จริงแล้วที่เกมมันลื่นขึ้น มันเป็นเพราะผู้พัฒนาปรับระบบมาดี หรือผู้เล่นที่เคยมีกำลังจะหายไป หรือพวกเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกได้ว่าเป็นจุดจบของแมพมวย อะไรทำให้ผมคิดแบบนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมกันได้เลย การที่เกมเกมหนึ่งจะตายลงไปนั้น มีเพียงไม่กี่เหตุผลที่จะนำพาเกมเหล่านั้นไปสู่จุดจบ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเกมนั้นไม่สามารถทำเงินให้กับทางผู้พัฒนาได้ ก็เป็นเพราะผู้เล่นที่เคยเล่นเกมเหล่านั้นเลิกเล่นเกมนั้นไป และเหตุผลข้อนี้เองนะครับที่ถือว่าเป็นเหตุผลหลักเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าเกมไม่มีคนเล่น ผู้พัฒนาก็จะไม่มีเงินมาขับเคลื่อนให้เกมนั้นสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ และแมพมวยของเรานั้นกำลังประสบอยู่กับภาวะนี้ ภาวะที่คนเล่นกำลังค่อยๆลดลงสำหรับตอนนี้อาจจะดูเหมือนว่ามันยังไม่มีผลอะไร แต่ถ้าหากอัตราจำนวนผู้เล่นที่เลิกเล่นแบบนี้ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ผมรับประกันว่าไม่เกินปีนี้แมปนี้อาจจะกลายเป็นแมปร้างไปเลยก็ได้ แล้วอะไรล่ะ คือเหตุผล จริงๆผมเคยทำคลิปทำไมบางคนถึงเลิกเล่นแมพมวยไปแล้ว แต่เนื้อหาในคลิปนั้นนะครับมันค่อนข้างที่จะ soft เพราะผมก็เห็นใจคนที่ชอบแบบนี้จริงๆนะครับ เลยไม่อยากพูดอะไรให้มันกระทบกระเทือนจิตใจไปมากนะ แต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นเลยจากวันนั้นนะ ฉะนั้นวันนี้ผมเลยตั้งใจจะออกมาพูดแบบตรงๆไปเลย ทุกคนจะได้เข้าใจและยอมรับมาได้สักทีนะครับว่าตอนนี้ Untitled Boxing มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันแย่แค่ไหน และกำลังมีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าเทียบกับวันแรกๆที่เคยเล่นเกมนี้มา และผมก็ถือว่าตัวเองเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคก็คือสามารถวิพากษ์วิจารณ์สินค้าหรือบริการต่างๆได้ แต่ต้องอยู่ในขอบเขตและมีเหตุผลที่เหมาะสม และปัญหาที่ผมจะมาพูดในวันนี้ มันก็อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆ เพราะปัญหาที่มันเคยมีนะครับ มันก็ยังคงมีอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แต่ถึงแม้จะเป็นเรื่องเดิมนะ ผมก็ต้องพูดมันต่อไป โดยผมจะขอพูดไล่ลำดับจากปัญหาเล็กๆ ไปปัญหาใหญ่สุดเลยก็แล้วกันนะครับ ปัญหาแรกก็คือพวก toxic สำหรับปัญหานี้นะครับผมเคยพูดไปแล้ว เพราะมันเป็นปัญหาที่ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์เกมไหนก็มักจะเจอ ผมเลยมองว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆ แต่ความน่ารำคาญที่เกิดจากพวกที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ก็ทำให้ใครหลายคนเลิกเล่นแบบนี้ไป หรืออย่างน้อยๆก็ทำให้เล่นแบบนี้น้อยลงรวมไปถึงตัวผมเองด้วย ใครที่พอมีเพื่อนเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับมันก็แล้วไปเพราะเพื่อนกันก็คงจะไม่ toxic ใส่กันอยู่แล้วแต่กับบางคนนะครับที่มาเล่นเกมนี้คนเดียวหวังว่าจะได้เจอคนดีๆหรือจริงๆไม่ต้องเจอคนดีก็ได้นะครับขอแค่ไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ก็พอ แต่บางครั้งเขาก็เจอคนด่าเจอคนว่าเล่นแพ้ก็ยังด่าเล่นชนะก็ยังด่า แบบนี้หลายคนเขาก็ไม่ทนหรอกครับ ปัญหาต่อมาปัญหา ping lag สำหรับปัญหา ping หรืออาการ lag นะครับผมก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อการเล่นไม่ใช่แค่ผมหรือพวกคุณที่ประสบกับปัญหานี้นะครับพวกชาวต่างชาติที่เล่นแบบนี้นะก็ประสบปัญหาเดียวกันนี้เหมือนกันโดยมันก็มีคอมเมนต์จากทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับมาให้เห็นกันโดยตลอดเลยเกี่ยวกับปัญหานี้และมันเป็นแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะครับ คนที่เล่นอยู่ตอนนี้บางคนก็ทนเอาเพราะก็ต้องยอมรับว่าแบบนี้มันก็สนุกนะแต่ปัญหาเรื่อง ping ทั้ง ping กระชาก ping สูงก็ทำให้ใครหลายคนนะครับเบื่อจนต้องเลิกเล่นเหมือนกัน ปัญหาต่อมาปัญหา hitbox ปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาใหม่ที่ผมจะต้องขอยกเอามาพูดเพราะมันก็ส่งผลต่อการเล่นไม่ต่างกันกับเรื่อง ping เพราะแบบนี้นะครับเป็นเกมแนว fighting การโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยหมัดของเรานะครับจึงเป็นวิธีการเดียวที่สามารถเอาชนะศัตรูได้ และมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากหมัดของคุณนั้นต่อยโดนอีกฝ่ายแต่อีกฝ่ายไม่โดน damage หรือมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากคุณเห็นอยู่ชัดๆว่าคุณหลบอีกฝ่ายได้แล้วแต่อีกฝ่ายกลับต่อยโดนคุณเหมือนกับกระชากคอเสื้อคุณมาต่อย แน่นอนว่าอันดับแรกนะครับคุณจะต้องหงุดหงิดแน่นอนที่แบบว่าตัวเองหลบได้เห็นแต่กลับโดนต่อยเฉยปัญหานี้เองก็สร้างความหงุดหงิดและรำคาญให้กับผู้เล่นหลายคนเพราะเกมต่อสู้นะครับมันต้องวัดกันที่ skill play แต่บางทีนะครับกลับแพ้เพียงเพราะระบบเกมอะไรไม่รู้ที่หลบแล้วก็ยังโดนต่อยจริงๆปัญหาแบบนี้นะครับมันมักจะมีให้เห็นในเกมที่สร้างได้ไม่ดีเหมือนยังสร้างไม่เสร็จหรือเกมที่เพิ่งจะอัพ patch มาแล้วก็รอผู้พัฒนามาแก้ไขทีหลังหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า bug เกมนั่นแหละครับแต่เกมนี้นะครับเปิดมาตั้งแต่วันที่2เดือนมิถุนาปีที่แล้วนั่นก็เท่ากับว่าผ่านมากว่า7เดือนแล้วที่ map นี้เปิดตัวแต่แทนที่เกมนี้นะครับจะดีขึ้นกว่าช่วงเปิด map ใหม่ๆแต่เกมนี้กลับแย่ลงทุกวันและสิ่งที่ทำให้เกมนี้แย่ลงทุกๆวันนะครับคือปัญหาข้อต่อไปและเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเราเลยนั่นก็คือผู้พัฒนา สำหรับปัญหานี้นะครับหลายคนที่มาดูผม stream บ่อยๆก็อาจจะได้ยินผมพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วบางทีผมก็พูดทีเล่นทีจริงนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดเล่นๆนะ สำหรับผู้พัฒนานะครับผมคิดว่าเขามีตรรกะในการพัฒนาเกมที่ค่อนข้างแปลกเหมือนกับเขาไม่รู้ว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำทีหลังเหมือนกับเขาลำดับความคิดลำดับความสำคัญอะไรไม่ได้แทนที่เขาเห็นผู้เล่น feedback มาว่าเกมนี้มันมีปัญหาอะไรแทนที่จะไปแก้ปัญหานั้นเพื่อดึงผู้เล่นให้กลับมาก่อนแต่เขาเลือกที่จะเก็บปัญหาไว้ข้างหลัง แล้วก็ออกแต่ของใหม่ๆมาทั้งนวมเอฟเฟกต์ทั้ง emote เพื่อดึงให้ผู้เล่นกลับมา แน่นอนครับว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยมันอาจจะได้ผลทำให้ผู้เล่นกลับมาจริงนะ แต่ผู้เล่นเขาจะกลับมาได้สักกี่วัน พอเปิดได้ของใหม่ปั๊บแล้วไปเล่นก็ ping ก็ lag เหมือนเดิมไม่กี่วันเขาก็เลิกเล่นเหมือนเดิม หรือผู้พัฒนาเขาต้องการแค่ดึงคนกลับมาเล่น ในแต่ละอาทิตย์ด้วยการอัพของใหม่เข้าเรื่อยๆ ถ้าจะทำแบบนั้นนะครับ สู้ทำเกมออกมาให้ดี เพื่อให้คนกลับมาเล่นได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิม จะไม่เป็นสิ่งที่ยั่งยืนกว่าหรอครับ อีกทั้งของที่อัพมาทั้งนวมเอฟเฟกต์ emote ก็ยังเป็นการเพิ่มภาระให้กับเซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักขึ้นอีกด้วย แทนที่เซิร์ฟเวอร์นะครับจะต้องแบกรับแค่ moment ตอนที่ผู้เล่นเล่นกัน แต่กลับต้องมาแบกรับท่าเต้นอะไรก็ไม่รู้เพิ่มอีก ซึ่งมันเป็นการทำให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักเกินความจำเป็น ยกตัวอย่างแค่ตอนที่ผมเล่นกับผู้ชมใน stream นะครับ มันก็จะมีหลายคนมามุงดูใช่ปะแต่ก่อนแค่มามุงดูนะครับ มันก็ทำให้เกม lag แล้ว แต่นี่มาดันมีการเต้นและการทำให้หน้าจอสั่นอีก คนใน stream ที่มาเล่นกับผมบางคนนะครับเขาถึงกับบอกเลยว่าเล่นไม่ได้เลยครับลุง นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมมักจะขอความร่วมมือเสมอนะ ว่าอย่ากด emote ตอนที่กำลังมายืนมุงดู หรือกำลังเล่นกับผมอยู่ เพราะมันส่งผลกับคนอื่นๆ ที่กำลังเล่นกับผมอยู่ด้วยนะ กลับมากันต่อนะครับสำหรับสิ่งใหม่ที่ผมพูดนะครับ ก็หมายถึงแค่สินค้าใหม่ที่เอาเข้ามาในเกม เพื่อให้ผู้เล่นกระเป๋าหนักได้จ่ายเงินให้กับผู้พัฒนาเท่านั้น แต่สำหรับการเล่นหรือระบบเกมต่างๆนั้น ยังคงเหมือนเดิมมาตั้งแต่วันแรกที่เปิด map อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ rank นี่แย่มากๆนะครับ ตั้งแต่การเลือกเซิร์ฟเวอร์ rank ไปจนถึงการที่เกมนี้มันไม่ re-rank สักที โดยปกติคนที่เล่นเกมออนไลน์จะรู้ว่าถ้าหากเกมไหนมันมีระบบ rank พอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับผมมันจะต้องทำการ re-rank และแจกของรางวัลให้ตาม rank ที่ได้ แต่เกมนี้กลับไม่มีอะไรแบบนั้นเลย มีแต่รางวัลเล็กน้อยให้ตอนที่เลื่อน rank ได้ ซึ่งมันไม่น่าดึงดูดใจเลยนะครับผม เอาจริงๆ ให้ผู้ชมตอนผม stream มาต่อยชนะผมหนึ่งตา ผมยังให้ของดีกว่าของรางวัลขึ้น rank แดงซะอีก แทนที่จะหาอีเวนต์หรือมินิเกม มาให้คนเล่นได้ทำอย่างอื่นบ้าง เช่นวันก่อนนะครับก็มีผู้ชมท่านหนึ่งนะพูดมาว่าถ้ามีโหมดแบบต่อยบอทต่อยซอมบี้แล้วได้ของอะไรแบบนี้มาบ้างก็คงจะดี ซึ่งผมว่ามันก็ดีนะครับ และมันต้องดีกว่าที่มันซ้ำซากแบบทุกวันนี้อย่างแน่นอน และนี่ยังไม่รวมถึงความไม่แน่นอนของผู้พัฒนานะครับ ที่ชอบเลื่อนอัปเดตบ้างทำไม่ได้อย่างที่พูดบ้าง ซึ่งมันก็ทำให้ผู้เล่นอย่างเรานะครับ เสียความรู้สึกมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว เอาจริงผู้พัฒนาเขาก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้โง่นะ ว่ามีผู้เล่นส่วนมากนะครับกำลังพบเจอกับปัญหาอะไรและควรแก้ไขยังไง เพราะมันมีทั้งคอมเมนต์จากฝั่งไทยและต่างชาติที่มีการออกมาบ่นเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นแบบนี้หลายครั้ง แต่สิ่งที่ผู้พัฒนาเขาทำคือไม่สนใจ ลบคอมเมนต์ที่เป็นการบ่นเกี่ยวกับเกมนี้ทิ้ง หรือร้ายแรงสุดก็ถึงขั้นแบน ID ของคนเหล่านั้นไปเลย ผมดูแล้วผู้พัฒนาเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้สูงมากนะครับ และเขากำลังจะอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุดของชีวิตมนุษย์ นั่นก็คือจุดที่ใครเตือนก็ไม่ฟัง บางคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับก็อาจจะคิดในหัวว่ามึงมานั่งบ่นเขาแล้วมึงได้อะไรเนี่ยมึงเก่งนักเหรอมีปัญญาทำได้อย่างเขาหรือเปล่าเก่งนักมึงก็ไปทำเองดิ แน่นอนนะครับว่าผมก็ไม่ได้เก่งและผมก็ทำแบบผู้พัฒนาเขาไม่ได้ด้วยที่จริงนะครับผมชื่นชมเขาด้วยซ้ำนะที่เขาสร้างแมปเกม Roblox ที่สามารถดึงดูดคนที่ดูถูกเกม Roblox ว่าเป็นเกมเด็กน้อยมาตลอดอย่างผมให้มานั่งเล่นแมปของเขาทั้งวันได้แต่อย่าลืมว่าผมก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับและมันคงไม่ผิดถ้าหากสิ่งนั้นที่ผมพูดเป็นความจริงและเป็นการสะท้อนปัญหาให้ใครหลายคนได้เห็นและยอมรับความจริงสักทีและผมไม่ได้มาพูดเพื่อ discredit เกมนี้ ผมก็เพียงแค่หวังว่าวันหนึ่งนะครับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ที่ผมพูดมันอาจจะส่งไปถึงผู้พัฒนาได้ และทำให้เกมเกมนี้มันดำเนินต่อไปในทางที่ดีขึ้น และพวกคุณทุกคนที่นั่งดูผมอยู่ก็ล้วนเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมนี้ทุกคนก็คือผู้บริโภคเหมือนกันกับผมและในความเป็นจริงนะครับผู้บริโภคนั้นอยู่ในจุดที่สูงกว่าผู้ให้บริการอย่างผู้พัฒนาอีก คุณอาจจะรักเกมนี้มากๆรักผู้พัฒนามากๆจนต้องออกมาปกป้องเกมนี้และออกมาพิมพ์ด่าว่าผมแต่อย่าลืมนะครับว่ายิ่งคุณอวยผู้พัฒนาปกป้องผู้พัฒนาก็ยิ่งทำให้เขาถลำลึกลงไปในหุบเหวที่ชื่อว่าอีโก้ของเขาและเกมที่พวกคุณรักมันอาจจะแย่ลงไปกว่านี้อีก คุณจะมีความสุขจริงๆเหรอครับถ้าเกมที่คุณรักมันแย่จนเล่นไม่ได้แย่จนทำให้คุณไม่มีความสุขและแย่จนนำไปสู่จุดจบของมันจริงๆและสุดท้ายนะครับอย่าลืมว่าอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวของคุณเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ